sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน ใจเธอร้องยินดี
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Seven Days to Live ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบ เอาชีวิตรอด7วันในคืน อะไรไม่รู้ แล้วก็แขกรับเชิญคน เดิมอีกแล้ว มังกรนั่นเอง
สวัสดีครับ
เย
ลืมกด่ไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะ ได้ดูคลิปของพี่ชายผมคนนี้
อะไรก่อน มา จะเริ่มมัน ครับ ไปกดเริ่มเลย วิวบินไปแล้ว โอ้ อะไรเนี่ยอ๋อวิทยุใช่ไหม ตามเกม โอ้โหต้องใส่ซับอีกไหมเนี่ย งานเข้าละ
อย่า
โอเคไม่เป็นไร โอเค เขาจะมารับเราใน7วันข้างหน้า Oh my god this is a crowd table ซื้อโอ้ยของเติมเต็มเลย เฮ้ยอาหาร
ปืน
บิดเลยของคุณนะเนี่ยอันเนี้ยอาหารน่ะ บิดเลยโอเค ปืนก๊อก ปืนก๊อกโอ้โหปืนก๊อกโคตรเท่อะ
คุณไม่ใช่
ปืนก๊อก
คุณเอาไหมปืนผมให้ปืน
คุณเอาคุณมีปืนของคุณป่ะ
นี่ไงคุณต้องเอาคุณทิ้งปืนคุณให้ผมแต่ผมให้ปืนคุณไปใช้
เดี๋ยวมันทิ้งยังไง
คุณกดที่กระเป๋า
อือฮึ
แล้วคุณลากปืนของคุณอ่ะคุณลากปืนทิ้งกดวางอ่ะคุณเก็บ
อ๋อดรอปเพีย
ครับคุณเก็บ
เฮ้ยเราไปนั่งเก้าอี้เลยเนี่ยโหเห็น ว้าวปืนเลยครับเนี่ย มันเล็งได้ไหมน่ะ
ว่า
เล็งได้ไหมน่ะ
คุณมันจะมี เวลาอยู่คุณต้องดูเวลาด้วย ถ้ามืดก่อนคุณอาจจะตายได้
อีก 2 นาที2 นาที2 นาทีชิวๆ ไปเราไปเล่นไมน์คราฟกันเถอะ อุ้ม
ตายเลย
ตึงตึงตึง อุ้ยไมน์คราฟแบบ in real life อุ้ยโคตรสมจริงอะ ประสบการณ์แบบ100%โอ้โหโอ้โหต้นไม้ มันล้มโคตร เอาได้ไม้มา3คุณ เจอเหล็กเจอเหล็ก ผมเก็บไงแล้วผมเก็บไงเจอเหล็ก อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร แดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็น เบอร์รี่ติดเชื้อ คุณสามารถเก็บเกี่ยวมากินได้แต่คุณจะเสียเลือด
จะเสียเลือด
ถ้ากินเลือดคุณจะเสียเลือด
Drop เลยอ่ะ ไม่มีประโยชน์ กินแล้วเสียเลือดจะบ้าเปล่ากินของปกติยังดีกว่า กี่นาทีผมอีก1 นาทีชิวๆเกมนี้สมจริงมากเลยนะเวลาดูเวลาก็แบบ 3D จัดอะ เกม 3D โอ้ตัดยากเหลือเกินไม้ โอ้ต้นไม้มา5เลย ขยันแกว่งเลยเนี่ย
คุณเคยดูธี่หยดไหมคุณ ธี่หยดสองอ่ะ
ฮะ
ธี่หยดสองอ่ะเดี๋ยวเราจะสร้างแบบ
ไม่เคยดู
เดี๋ยวเราจะสร้างห้างเลยทุกคนไว้เพราะว่ามันจะบางตัวมันก็สูงไงมันตีถึงเรา
เปรตนะเปรต Siren Head เหรอ เออได้มาอีกอันหนึ่งโอ้มันก็ไหลไปนู่นเลย ไหลไปนู่นเลย2 ท่อนอีก เคได้มา11ไอ้10 อันมา11เลยเหรอ อีก40 กว่าวิ ก่อนที่เวลาจะหมดก็ได้ตัดอีก2 ต้นนั่นเสร็จ
เลยเจ็ดมันเลยกี่สิบแล้วคุณรีบกลับบ้านเลยคุณ
ผมอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วนะผมตัดไม้อยู่นะ
คุณรู้สึกว่ามันจะกลายเป็น
เคจะมืดแล้ว เจอเศษเหล็กเก็บไปด้วย
คุณมีไม้กี่อันเนี่ย
15เหลือเฟือผมเหลือเฟือ
โอ้ย ครับ คุณครับนั่นแหละครับ
Crafting table
กองไฟอ่ะ
Crafting table
สร้างกองไฟ สร้างกองไฟที่มันใช้10ไม้อ่ะคุณ
อ๋อ หลับ
เพราะว่าเราจะต้องย่างอาหารเลย
คาพื้นเลยหลับคาพื้นเลย โหหลับคาพื้น
เราต้องย่างอาหาร
จู่ก็วูบ
มืด
เออมันต้องอย่างนี้สิ ปิดเลย ไหนว่า crafting table เบลเบลเบลไฟเบลไฟ
กองไฟ
ซื้อสองซื้อสอง
วางกองไฟ
เดี๋ยวเผลอไปเผลอ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ แล้วผมเผลอทำอะไรไม่รู้ ผมเผลอหยิบไม้ออกเฉย เอาไหนอ่ะ โอ้เนี่ย ไอเราก็งง อะไร งามาปากไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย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 
ตอนนี้คุณอีกอันนึงกองไฟอ่ะ
อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ประหลาดหน้ายิ้มในรูปปกเกม ไอ้สัตว์ประหลาดหน้ายิ้มในรูปปกเกมเอ้ยเอ้ยเอา ออกมาดิมันต้องเจอลูกตะกั่วมันต้องเจอลูกตะกั่วมาดิ ลูกตะกั่วไอ้หนุ่มลูกตะกั่วเข้าใจไหม มาดิมาดิมาดิ เออพังมาเลยบ้านพังเฉย จะอยู่ยังไง เปิดประตูต้อนรับเลย มาสิมาสิ ตายตาย มาร้องอะไรก่อน ปืนพี่ลั่นไปเอง โอ้เฮ้ย หิวหิวหิว กินเลย โอเคอะไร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  ตรงนั้นแหละ สวยสวย ตายสอง ประตูปืนทำไมตอนนี้ ดีนะลูกกระสุนไม่จำกัด คุณพูดหน่อยสิ เดี๋ยวคนดูเขาเหงา
เออเย้ผีมาแล้วนะ
เอ้ย วางเลย แล้วใครมาวางแปลงผักตรงนี้เนี่ย จู่ๆก็วูบจู่ๆก็วูบ
เราจะได้มีอาหารกิน
วูบแล้ววูบแล้ว เดี๋ยวผม คอยสร้างบ้านคอยคราฟของ ไม่มีไม้จนละ จนไม้เพราะสัตว์ประหลาด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาดุเขาดุเขาดุไง เก็บไม้มาเก็บเหล็กก็เก็บไม้เลย ไม้มาไม้อะไรมาเป็นอะไร เออฮะ เขาดุเขาดุเขาดุ ขวานก็ตัดช้าตัดช้า เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเป็นคืนที่สองนะ คืนที่สองวะ ใช่คืนที่สอง ผมก็ตัดไง คุณตัดไปในคืนต่อไปไงคืนที่จะถึง
แล้วผมได้เนื้อสัตว์มา
โอเค
8 อันไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอามาไว้ที่บ้านเราเลย
แล้วตอนนี้ผมหนาวผมเลื่อนรถ หนาว
คุณจะยิน
กองไฟกองไฟ
กะหล่ำปี กะหล่ำปีเลยอะไรเนี่ยมันใหญ่ยังเลยโอ้ กองไฟหรืออะไรกันแน่
เนื้อ
ผมสร้างเนี่ย สร้างเนี่ยสิ่งนี้ เรียกว่าบ้าน แล้วผมแปะตรงนี้เลยดีดีดีเป็นฐาน เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว อะไรมาไอโซง ICU อะไรล่ะ ยังไม่เข้าโรงพยาบาลมา ICU อะไรนะ เฮ้ยแล้วไม้มันเป็นอะไรตรงนี้ คุณเอาไม้ตรงนี้มาทำไม
พวกเราจะทำ
คุณไป
ชั้นสองเลยคุณ
คุณไปแงะบะ
ชั้นล่างเราโดนลุมสกรรมแน่นอนคุณ
คุณ ไปแงะไม้จากนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย กิ่งไว้ ว้าว
หนาวโดนความหนาวตาย
เป็นตาแซบ เป็นตาแซบ อ่ะกินดีกันด้วยนะ เป็นตาแซบคุณ เป็นเกมที่ใช้เวลาได้นานนาน ขอบคุณกับถั่ว แซ่บๆเลยอู้แซ่บๆอะไรอ่ะคุณกินไปเลยคุณเอาไปเลยเดี๋ยวคุณอดตายเอา มาแล้ว มันอยู่ใต้ถุนเราดิแหละมันอยู่ใต้ตรงเนี้ยแหละ อ๋อแปลว่าถ้าเราสร้างชั้นสองเนี่ยจะดีมากใช่ไหมเนี่ยถ้าเราสร้างชั้นสองเนี่ย ก็เดี๋ยวไง ไอ้ Smiling Mouse หรือ Smiling Critter อะมาดิ Smiling Critter มาดิลูกตะกั่ววิ Smiling Critter อะมาดิ มาดูปืนได้ป่ะผมมา ปืน M4 ครับ A1 M4 A1 นะครับโคตรเท่ระเบิดนะครับผม ใครหายใจ เป็นโรคหอบเหรอ เวดิโก้ bro เวดิโก้ ไปสองไปสอง เวดิโก้โคตรเท่เลย ถามว่าเสียงหายใจมาจากไหน น่าจะ แยกเลย อะไรคุณอะไร โอ้โห ครับปีศาจบางตัวก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ย ยิงโดนอะไรวะนะ ไม่โดน โอเค ตายสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้โดนเก๊ะไม้โดนเก๊ะ เออแล้วนอนบนเนี้ยแหละ เอามันหนีมันหนีมันหนี เอาหนีไปหนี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  เอาหนีแล้ววิ่งไปเอาอะไรอะไร อะไรครับเนี่ย อะไรหนีแล้ววิ่งมาหนีแล้ววิ่งมาหนีแล้วเดินมาหนีแล้ววิ่งมา ปีศาจน่าจะอาการหนักแล้วแหละดูทรง เวดิโก้เว้ยเวดิโก้เว้ยเวดิโก้เว้ย เอาเดินหนีเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วประเภทหนึ่งปีศาจประเภทหนึ่ง เอาเดินวิ่งเดินวิ่งอย่า มาอย่ามา bro คุณไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยเหรอ เออคุณว่าเป็นแขกรับเชิญหรือว่ามันแขกรับความเงียบเนี่ย
น้อยผมแค่
บอกมาจากไหนอ่ะ
คุณกินเนื้อไหมคุณกินเนื้อไหม
เออ อยากกินอยู่เลยแล้วคุณเอาแล้วผมจะตายเนี่ยคุณ
คุณกินแล้วคุณคืนผมด้วยแล้วคุณออกไปล่าสัตว์ได้เลย คุณยิงกวางเลย คืนผมด้วย โอ้โห
โอเค
แซ่บแซ่บ แซ่บ
เอาไปคุณเอาไป เป็นตาแซบ bro เป็นตาแซบ
เดี๋ยวจะ ล่าสัตว์ก่อนคุณ
อ้าวผมเก็บผักนะ เอาไปติดไว้ตรงไหนดี แล้วเขาโหดเนี่ยแล้วเขาโหดอ่ะ
จุ
แล้วปักตรงเนี้ย ไฟลอยๆไว้เลย ก็มีไม้หกเลยเนี่ย เก้าอี้ เอามาทำไม กำแพงเอามา เจ้านายจ๋า เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ผมหากวางเจอเลย
กวางหนีไปแล้ว
กวาง
พวกกวางฉลาดกว่าคน เอ้ยมันต้องอย่างนี้
แล้วผมเจอกวางแต่วันนี้ผมลากไป
คุณลากหัวไงคุณลากหัวกวางไง คุณเป็นคนไม่ดีคุณมันฆ่ากวางอ่ะเออ
ผมหิวไม่เจออีกแล้ว ผมกำลังกิน
คุณฆ่ากวางตัดชีวิตกวางอ่ะคุณตัดชีวิตกวาง กวางก็มีหัวใจอ่ะคุณกวางก็มีหัวใจ กวางก็มีหัวใจ
เอาหัวใจกวางมากินแล้ว
โคตร dark เออ
เรียบร้อย แล้ว
แหลกแหลกแหลกเกมแหลกซะแล้วเกมแหลกซะแล้ว
อีก 2 นาทีเฮ้ยผมเจอกวางอีกตัว แล้วคือผมโลภ ผมเก็บตัวนึง
คุณโลภทำไมแล้วคุณโลภทำไม
สวยขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาตาย
เสียงปืนจากระยะไกล
แล้วผมยิงไม่โดนแล้วกวางทะลุได้
อุ้ยกวางอะไรจุกด้วยวะ กวางอะไรจุกด้วยวะ กวางอะไรจุกได้ก่อนกวางอะไรจุกได้ก่อน
กวางเยอะหรอก ได้มันใส่ชีสว่ะ
กวางวิเศษเหรอคุณกวางวิเศษเหรอ
อ่ะคุณ แล้วกวาง ที่ฉันกินได้
กวางนู่น หนึ่งกำลังตั้งจุกตั้งใจตั้งยาวยาวยาวเสีย ลิ้นพัน จะพูดอะไรยังไม่รู้เลย โอ้ยเก้าอี้หาย เก้าอี้บักอีกเก้าอี้บักอีกเอา เก้าอี้บักอีกเอา เก้าอี้บักนะ รอเท่าไหร่น่ะ1 นาที1 นาที ไม่กี่นาทีไม่กี่นาที แล้วผมรีบตัดไม้ไงผมรีบตัดไม้ไง เดี๋ยวเวลาหมดไงเวลาหมดไหม พูดเลยวะ
อันนี้กำลังแบบใช้สมาธิต่อเติมบ้านอยู่
อะไรกรีดอะไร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 ใครโหยหวน ใครโหยหวน เวลาจะหมดแล้วด้วย ดูที่7 6 5 4 3 2 1นอนตรงนี้นอนหลับสบายเลย นะท่านผู้ชม คืนที่เท่าไหร่ อะไรอ่ะเห็นแต่หลังคา เห็นแต่หลังคาโบร อะไรเห็นแต่เพดานบ้านโอ้โหหลังคาเลยล่ะ อ๋อนี่วันที่2ต่อไปเป็นวันที่3แล้วผมลงมาสร้าง แล้วได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ สร้างลอยๆอย่างเงี้ยแหละ เท่ระเบิดเว้ยเท่ระเบิด มันต้องอย่างนี้ดิเอาไว้ล่อสัตว์ประหลาดมา แล้วก็ยิง <laughs> ได้ยินเสียงไม้เลยรั่วเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณข้างล่างข้างล่าง มาก็เวนดิโก้เป็น โอ้ผมหิวผมหิวผมหิวคุณผมหิว ไม่ดูฆ่าการหิวตัวเองเลย อย่า มาประเทศไทยโดนแซ่บๆแน่นอนโดนแกเป็นกวางย่างแน่ เวนดิโก้ย่างเคยได้ยินเปล่า หายไปแล้ว ซอยจุเวนดิโก้
ไก่ย่าง สุดกวาง
ซอยจุเวนดิโก้ซอยจุเวนดิโก้เป็นตาแซ่บเลยซอยจุเวนดิโก้
คนอีสานอธิบายที
คนอีสานอธิบายที อธิบายทีว่ามันเป็นตาแซ่บแค่ไหน
เดี๋ยวดูว่าเนื้อกวางเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เอเลี่ยนจาก Predator ไม่ใช่ละ อะไรอ่ะเอเลี่ยนจาก อะไรไม่รู้ เอ้าทีโพสเมื่อกี้ตายทีโพสไปด้วย
แล้วผมตั้งชั้น3ไงคุณแล้วผมตั้งชั้น3
เสียง ผมช่วยสร้างชั้นสามให้คุณเนี่ย ผมอุตส่าห์ช่วยสร้างให้คุณนั่นน่ะผมอุตส่าห์ช่วยสร้างอะช่วยสร้างอะ บ้านอะไรลอยได้วะเนี่ย บ้านโคตรสมจริงอะคุณบ้านโคตรสมจริงอะ สมจริงจริงไม่จริงนังนะ ผมแงะมาไงผมแงะมาไง
เกมไมน์คราฟ
Minecraft in real life อะ แล้วผมสร้างแบบนี้เป็นไง คุณฐานได้ปะได้เรื่องปะฐานได้เรื่องไหม เออ
แค่นี้มันก็บังบันไดแล้ว
คนไทยอธิบายที
บันไดทางขึ้นด้วย บันไดทางขึ้นด้วยแล้วคุณไปไหน
แล้วผมล่วงไงคุณแล้วผมล่วงไง
เนี่ยคุณต้อง
คนไทยอธิบายทีว่าบ้านนี้ perfect ไหม เออ บางห้าครัว <laughs> บางห้าครัว คุณ อะไรของผมเนี่ย เออ ไม่คุณต้องไม่คุณนอนแล้วคุณนอนแล้วผมก็นอนอ่ะ
ปรับแก้
เสียบ หลับไปเลย หลับไปตื่นอ่ะ
ฉันหิวคุณไปล่ากวางเลย
อัมฮาลังกิลี่อัมฮาลังกิลี่ชุดไออีเดมฮึ
ล่ากวางเลยคุณหิวอ่ะ
คุณอะหิว เออมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ ตุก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 ติง อุ้ยโคตรเท่อะบ้านอย่างเนี้ยโคตรเท่ระเบิด คุณอย่าเอาอะไรมาขวางตรงนี้นะผมจะสร้างบันไดสองอันเพื่อให้คุณกับผมเนี่ย เวลาเกิดเพื่อ
อาหารไปเนี่ย กวางเนี่ย กินแล้วคุณ
อะไรคุณอะไร
จะเอาไหม ล่ากวางก่อนคุณ
เคคุณลากกวางมาโคตรเท่ระเบิดอะ โอ้โหแล้วผักเพียบผักเพียบเลยอะ เราควรวางเตียงนอนไว้ไหนดี เตียงนอนอะ
ด้านบน จะได้นอนเตียงนอน
โอเคได้ นี่ตรงนี้เลย <laughs> หยอกหยอก ในบ้านดีกว่าในบ้านดีกว่า <laughs> เตียงนอนคนละด้าน เออมันต้องอย่างนี้สิ เมื่อกี้สร้างเตียงนอนคนละด้านโคตรรั่ว ป้าป้าป้า หาอะไรกันตรงนี้อ่ะ เป็นการดีไซน์บ้านที่โคตรเท่ โคตรระเบิดอ่ะโคตรระเบิดอ่ะ
วางมา หกอันละ
นี่แล้วผมสร้างบ้านแบบโหดๆเนี่ย เออสร้างบ้านแบบไม่มีใครรู้จัก ว่าบ้านนี้มันเท่สักแค่ไหน เออไฟไฟไฟ ปักลอยๆอย่างนี้เลย <laughs> เอามาอันนี้ เออ เออ เก้าอี้มา เออ
อย่าลืม
เออ
กดติดตาม sira_studio ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ทำไมเก้าอี้มันบั๊กจังเลยคุณ
sira_studio นะครับ
เก้าอี้มันเอียงป่ะ
sira_studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี Oh yeah เปิดจอแล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ sira_studio คือความสุขที่เธอตามหา